สวัสดีครับผมรัฐ RAT_THAI Channel นะครับ ตอนนี้อยู่แถวแถวบ้านสระธรรมขันธ์นะครับ มาสำรวจเส้นทางนะ นี่มันมีเส้นทางเข้าอยู่บริเวณนี้ นะครับ ไปอดีตสถานี รถไฟสระธรรมขันธ์นะครับ ปัจจุบันนี้ยกเลิกการใช้งานไปแล้วนะครับ ยุบเป็นยุบไปแล้วนี่ทางเข้าอยู่ทางนี้เดินตรงไปเลย นะครับ มีป้ายมันบอกด้วย ข้างในเขามีทิ้งขยะนะครับมันค่อนข้างส่งกลิ่นเหมือนกันเออทางเข้าอย่างนี้เดินไปประมาณสัก ไม่ไกลครับประมาณสักไม่เกินสองร้อยเมตร ก็จะเป็น สระธรรมขันธ์นะโอเคเดี๋ยวผมเดินสำรวจไปแต่ขออนุญาตที่ ไม่ได้ถ่ายระหว่างเส้นทางนะ เพราะว่า ดูแล้วน่าจะมีเศษสกปรกแล้วก็ค่อนข้างมีกลิ่น แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าจะมี คนอยู่ระหว่างทางไหมขออนุญาตระวังตัวก่อนเนาะเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตรงบริเวณ ป้ายสถานีเลยแล้วกันครับ โอเคครับ อยู่บริเวณทางด้าน ที่ ที่ใต้นะ โอเคของตัว อดีตสถานี สระธรรมขันธ์นะครับ แล้วก็ น่าจะ ยุบลงเป็นที่หยุดรถนะครับ ปัจจุบันก็ ยกเลิกนะครับ แต่ยังมีป้าย ประเพณีนะครับ ป้ายบอกสถานีนะครับ แล้วก็มีอาคาร นะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ชานชาลา โอ้ชานชาลาเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ย ค่อนข้างที่จะ สูงนะ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ต่ำเลย เออ ก็ถือว่า ตอนนั้นออกแบบมา น่าจะสูงพอสมควรนะ จาก ขันทางนะครับ ก็ถือว่ายัง เอามารื้อกลับทำได้นะ อยู่ กิโลเมตรที่ สองเจ็ดเจ็ดนะครับ อยู่ ทางด้าน ไปด้านทางด้านทิศใต้นี้ไปสถานีบ้านเกาะนะ ไปด้านนี้คือสถานีหนองแมวนะครับ รหัสเอ่อสถานี เอ่อสองหนึ่งหนึ่งแปดนะฮะถ้าจะไม่ผิดนะสองหนึ่งแปดรหัสตัวย่อ ทอทงขอไข่ นะครับ อันนี้ป้ายประเพณี นะครับสระธรรมขันธ์ ยังดูแข็งแรงเลยนะป้าย ถือว่าโอเค ทางเข้ามาโอ้โหน่ากลัวนิดนึงนะครับ แล้วก็มีขยะนะครับเต็มเลย แต่จริงๆอ่ะหลังทางเข้านี้เป็นหมู่บ้านเลยนะ หมู่บ้านคนเลย ไปเดินไปดูตรงบริเวณ อาคารชานชาลาแล้วก็ตัว ป้ายประเพณีทางด้านทิศเหนือดูนะครับ อันนี้ทางที่เราเข้ามานะ โอเค แนะนำมาตอนกลางวันนะตอนเย็นๆนะกลัวนะครับความปลอดภัยด้วย นะครับเป็นไปได้ก็อย่ามาเปลี่ยวคนเดียว อาคารนี้สร้าง นะครับ ด้วยเหล็กนะเนี่ย อืมน่าจะตอนปรับปรุงทางผมว่านะ นะครับหลังคานี้ก็เป็นกระเบื้องนะแต่ว่า แตกพังเรียบร้อยนะครับดูแล้วก็ ไม่มี ใครมา ใช้พื้นที่เลยนะครับ อืม ก็แสดงว่าแถวนี้ไม่ค่อยมี มีคนมาอาศัยอยู่เนาะแต่ว่ามี ปลูกเป็น กระต๊อบเล็กๆอย่างนี้นะครับ โอเคมีร่องรอยกันมีอะไรมาเผาอยู่นะ ประมาณนี้ แต่ก่อนเคยเป็นสถานีนะครับเป็นสถานี แล้วค่อยยุบลงเป็น ที่หยุดรถเนาะ แต่ก่อนแถวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดประวัตินี้น่าจะ คือบ้าน ชื่อเดิมน่าจะชื่อบ้านหัวสระนะครับ ก่อนจะมาเปลี่ยนเป็นสระธรรมขันธ์ เนาะ โอเค เดินมาดู บริเวณนี้นิดหนึ่ง ป้ายนี้ยัง ถือว่า ชัดเจนอยู่นะ เหมือน มีคนมาขัดขัดยังไงไม่รู้ โอเคสระธรรมขันธ์ สังเกตจากชานชาลานะครับค่อนข้างยาวนะ แสดงว่านี่แหละเป็นสถานีมาก่อนอยู่แล้วชัวร์ นะครับ ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะอืม คือมัน หาทางเข้าแต่ก่อนมันเข้ายากครับลำบาก วันนี้ก็ยังเข้ายากอยู่นะอืม มันไม่ค่อย น่าเข้าครับสมัยก่อนทุกวันนี้น่าเข้า กว่าเดิมนิดนึงนะครับมีทางรถ ที่มาใกล้ๆข้างหน้ามีกองหินด้วย น่าจะเป็นกองหินที่เขาเอามาปรับปรุงทางนะมาเทไว้โน้น มีถนนนะเส้น เส้นด้านโน้นมีถนนด้วย โอเคมาทางด้านทิศเหนือนะครับ จุดนี้ โอเคยังเห็น ขอบชานชาลาชัดเจนเลยนี่ เป็นบันไดทางขึ้น เห็นชัดเจนเลย โอเคครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานีรถไฟนะใน เอ่อเส้นทาง เอ่อ ระหว่างถนนจิระมาจนถึง ชุมทางบัวใหญ่นะครับ ที่ เอ่อ ถูกยุบไปนะมันมีหลายหลายสถานีนะแต่ผมยัง พยายามเก็บข้อมูลแล้วก็พยายามไปเนาะเพราะว่าการเข้าสำรวจแต่ละพื้นที่เนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ค่อนข้างอันตรายจริงๆก็เจอหลายที่แล้วไม่ว่าจะเป็น ตัวโจทย์หนองแกอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้ นะครับ สระพระรามขันธ์อย่างเงี้ยครับอ่ะโอเคก็จะเจอแล้วจริงๆมันจะมีหลายสถานีนะเดี๋ยวผมจะไป ไปสำรวจเรื่อยๆหาเวลาแล้วก็ ทำการบ้านมาก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าบางสถานีเนี่ย ไม่ได้เหลือซากแล้วนะครับเพราะว่าการ ปรับปรุง ทางกู้เนี่ยบางส่วนก็หายไปแล้วเออแต่บางส่วนก็ยังเหลืออยู่นะครับประมาณนี้ อันนี้ที่ผมยังเห็นอยู่เพราะว่าเนี่ยมันมี สะพานตรงนู้นน่ะ สะพานข้ามมิตรภาพเนาะที่มันจะแยกไป อีกทางหนึ่งไปเลี่ยงเมือง โคราชแล้วก็ อีกทางหนึ่งเนี่ยเข้ามาตัว ถนนมิตรภาพเดิมเนี่ยมันยังพอเห็น ตัวป้ายนะเออประมาณนี้ ก็เก็บข้อมูลมานานเหมือนกันกว่าจะได้เข้ามา เดี๋ยวขออนุญาตเดินดูตรง ชานชาลานิดนึง ตรงนี้นะ ผมคิดว่าน่าจะ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะก่อใหม่นะน่าจะก่อใหม่ดูดูร่องรอยแล้วมีมีฉาบอะนะครับน่าจะก่อใหม่น่าจะก่อเสริมขึ้นมาหรือเปล่านะให้มันสูงขึ้นนะเพราะว่าปกติผมเห็นซะส่วนใหญ่ที่ไป ไปสำรวจเนี่ยก็คือชานจะค่อนข้างที่จะอยู่เหนือคันดินแต่ก่อนคือจะเอ้ยโทษทีคันคันทางนะ คือแต่ก่อนเนี่ยคือต้องบอกว่า เออ คือคันทางไม่ได้สูงขนาดนี้การวางรางการวางไม้หมอนการวางหินเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยทุกวันนี้มันมีการ วางเสร็จแล้วก็อัดหินอัดอะไรเข้าไปด้วยนะครับทำให้ มันรองรับพิกัดทางได้เยอะนะ ฉะนั้น การวางรางยิ่งรางที่มันเป็นร้อยปอนด์แบบนี้สูงขึ้นนะครับหมอนก็สูงขึ้นตัวรางเนี่ยก็สูงขึ้นด้วย นะครับนอกจากจะใหญ่ขึ้นรองรับพิกัดมากขึ้น ขนาดของ ตัวรางนี้ก็ใหญ่ขึ้นสูงขึ้นกว้างขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าขนาดก็คือหนึ่งเมตรเหมือนเดิมนะครับระยะห่างเนาะประมาณนี้ เออฉะนั้นตัว ปกติคือถ้าเป็นสถานีเก่าส่วนใหญ่จะจมนะครับจะจมลงไปชานชาลานี่จะจมอยู่ประมาณ เสมอระดับทางเลยแต่อันนี้ยกมาแสดงว่าผมว่าน่าจะมีการ ไม่แน่ใจผมว่าน่าจะมีการก่อเพิ่มดูจากรอย รอยปูนที่ฉาบขึ้นนะเหมือนเป็นการต่อ ขึ้นมานะอืม แล้วก็ไม่เห็นช่อง ช่องประแจนะครับ ปกติถ้าสถานีอยู่นี้มันก็จะมีช่องประแจสมัยก่อนเนาะอืมอันนี้ก็ไม่ได้มีแล้ว แสดงว่า ไม่แน่ใจว่าสมัยก่อนมีประแจด้วยไหมนะแต่ว่าผมว่าน่าจะ น่าจะมีนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่เห็นช่องแล้วคือตันหมดเลยเนี่ยครับ ตันหมดแล้วนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อดีตสถานี สระธรรมขันธ์ก่อนเป็นที่หยุดรถนะ รหัส สองหนึ่ง สองหนึ่งหนึ่งแปดถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าขอไปไม่ไม่สองหนึ่งหนึ่งเจ็ดก็สองหนึ่งหนึ่งแปดรหัสสถานีเก่านะครับ เอ่อแล้วก็ เอ่อ ชื่อย่อ นะครับทอธงขอไข่นะครับ ประมาณนี้ เป็นอีกสถานีหนึ่งที่ถูก ยุบไปนะครับ ก็แวะมาสำรวจให้ดูนะครับผมแต่ว่าใครจะมาสำรวจก็ระวังระวังหน่อยนะครับ ทางเข้าค่อนข้างที่จะน่ากลัวนิดนึง วันนี้สวัสดีครับ